ปีใหม่มาปีเก่าสิ้นสวัสดี โสมนัสสุขเกษมศรีสว่างเรื้อง พิพัฒนมงคลมีทุกเมื่อ โทมนัสทุกข์จงเปลื้อง ปลดไว้ปล่อยวาง สว่างแสงสาดส่องล่าไตรรัตน์ เหล่ากิเลสถูกสลัด ร่วงแล้ว ขอทุกท่านมั่นมนัสแน่วแน่ เดินสู่มรรคผ่องแผ้วทุกพ้นนฤพาน ขอเจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนคนดีในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออนุโมทนาต่อท่านสาธุชนทุกคน ที่ทำการเฉลิมฉลองปีใหม่หรือศักราชใหม่ ด้วยบุญกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ถือเป็นเรื่องที่ดีงามที่เราชาวพุทธ เมื่อถึงวาระที่เป็นมงคลอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็มักจะปรารภถึงบุญกุศล ทำบุญกุศลให้ทานรักษาศีลกันอยู่เสมอๆ ในยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ทั้ง ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง ก็เช่นเดียวกัน ได้จัดงานที่เรียกว่าเสริมมงคลชีวิต ประสิทธิพรปีใหม่ ตลอดคืนและวันเลยทีเดียว ก็ทำให้เราชาวพุทธได้มีสถานที่ที่จะบำเพ็ญบุญกุศลกัน ช่วงเช้าก็คงจะได้ใส่บาตรให้แก่พระสงฆ์ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตอย่างเป็นมงคล คือเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ ด้วยบุญด้วยกุศลนั่นเอง แน่ไม่แน่ว่าบุญกุศลที่เราได้เริ่มต้นด้วยดี ด้วยการมาทำเช่นนี้ จะส่งเสริมให้ชีวิตของเรามีความสุขเจริญก้าวหน้า ตลอดทั้งปีเลยก็เป็นได้ เรื่องบุญกุศลเราจึงไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่จะต้องประมาทกัน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่เราได้ตั้งดวงจิต ตั้งเจตนาเอาไว้ดีนั่นเอง ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในช่วงศักราชใหม่หรือปีใหม่ ถามว่ามีความแตกต่างกันระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ปีที่เพิ่งจะผ่านไป กับวันที่หนึ่งมกราที่จะเริ่มต้นใหม่หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีความแตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่าดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกโคจรไปทางด้านทิศตะวันตก เมื่อถึงวันที่หนึ่งมกรานับศักราชใหม่ ก็จะเปลี่ยนทิศทางไปขึ้นทางด้านทิศตะวันตก แล้วโคจรไปทางด้านทิศตะวันออก ก็ยังขึ้นในทางเดิม แล้วก็โคจรไปทางเดิมอยู่ เท่ากับว่าเป็นเรื่องที่เราสมมติกันขึ้นมาเท่านั้นนั่นเอง ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในฤดูกาล เป็นข้อกำหนดของช่วงกาลเวลา ว่าเป็นช่วงเวลานั้นช่วงเวลานี้ ที่เราจะดำเนินกิจกรรมร่วมกันกันต่อไป แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รู้ว่ามีการเปลี่ยนศักราชใหม่ เปลี่ยนปีใหม่ แม้ว่าจะเป็นสมมุติ เราก็หาสาระจากสมมุตินั้น โดยนำเข้าไปสู่ปรมัตถ์คือความจริงหรือตัวเนื้อหา ที่จะให้เราได้ทำกุศลคุณงามความดีนั่นเอง ในเรื่องของเวลานั้น พระพุทธศาสนามิได้มองว่าเป็นวัน สัปดาห์ เดือน หรือปี หากแต่มองว่าเป็นขณะแต่ละขณะเลยทีเดียว คือมิได้นับว่าเป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน หรือเป็นปี หากแต่นับเป็นขณะแต่ละขณะ ถึงขณะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า คโนโวมาอุปัจจคา ขณะอย่าล่วงผ่านเธอไปโดยเปล่าประโยชน์เลย อปเกนะโหเกนะวา จะต้องให้ได้อะไรบ้าง ไม่มากก็น้อย เหตุใดจึงตรัสว่าขณะอย่าล่วงผ่านเธอไปโดยเปล่าเลย ให้ความสำคัญต่อเวลาเป็นทีละขณะทีละขณะเลยทีเดียว เราก็อาจจะไม่รู้ถึงสาระสำคัญของการที่จะให้ความสำคัญต่อเวลาที่เป็นทีละขณะทีละขณะนั้น ถ้าจะรู้ก็ต่อเมื่อว่าเราได้เจริญวิปัสสนา จนกระทั่งไปถึงระดับหนึ่ง เรียกว่าอยู่ในระดับสูงแล้วก็จะรู้ว่าเวลาแต่ละขณะแต่ละขณะนั้นมีค่ามาก จะพลาดไปจากการกำหนดอารมณ์กรรมฐานไม่ได้เลยทีเดียว เพราะถ้าหากว่าพลาดไปจากการกำหนดอารมณ์กรรมฐาน แม้เพียงขณะเดียว พูดง่ายๆว่าแม้เพียงกระพริบตา แม้เพียงกระดิกนิ้ว ก็จะสูญเสียขณิกสมาธิไป และผลร้ายเกิดขึ้นก็คือทำให้กรรมฐานรั่วออกไปจากการที่ไม่กำหนดนั้นนั้นด้วย การที่จะทำขณะให้สมบูรณ์บริบูรณ์เช่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทุลภาขณะสัมปติ ความถึงพร้อมด้วยขณะนั้น หาได้ยาก และก็ทำได้ยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ หากว่ามีความเพียรมีความอดทนที่จะทำให้ถึง นั่นก็คือการมาเจริญวิปัสสนา กระทั่งเห็นความสำคัญของขณะเวลาในแต่ละขณะแต่ละขณะที่จะไม่ให้ผ่านเลยไปด้วยการกำหนด ซึ่งจะต้องทำการกำหนดในแต่ละขณะแต่ละขณะนั้น นี่เองคือความสำคัญในเรื่องเวลาในทางพุทธศาสนา ที่ไม่ได้มองว่าเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหรือเป็นปี หากแต่มองเป็นทีละขณะทีละขณะที่จะไม่ให้ประมาทพลาดพลั้งเลย ทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าตัวเราให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า อาจจะไม่พูดถึงว่าเป็นขณะทีละขณะ แต่พูดถึงว่าแต่ละวันแต่ละวันเราให้ชีวิตผ่านไปด้วยอะไร เกิดประโยชน์หรือไม่เกิดประโยชน์ เราอยู่กับสิ่งใดที่เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ หรือเรากำลังประมาทกับสิ่งใดอยู่หรือเปล่า นี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรแก่การพิจารณา ในการดำรงชีวิตของเราที่ตกอยู่ภายใต้ห้วงเวลานั้น ถามว่าอะไรเป็นเรื่องที่น่ากลัว คำตอบก็คือกาลเวลานั่นเอง เป็นเรื่องที่น่ากลัว ดังมีพุทธวจนะว่า กาโลคังสติภูตานิ สัพพาเนวะสัตนา แปลว่า กาลย่อมกลืนกินสรรพสิ่ง พร้อมกันนั้นมันก็กลืนกินตัวเองของมันเข้าไปด้วย ก็คิดดูสิว่า กาลเวลากลืนกินสรรพสิ่ง หายลับไปในห้วงของกาลเวลานั้นไม่เหลือร่องรอยเลย ในขณะเดียวกันมันก็ยังกลืนกินตัวของมันเข้าไปด้วย จะน่ากลัวสักเพียงไร แต่ความหมายที่อาตมาบอกว่าน่ากลัวนั้น ก็คือให้ขณะเวลาล่วงผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่มีสาระแก่นสารอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่เราปล่อยให้กาลเวลานั้นผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเวลาเราปล่อยให้ผ่านไปแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนหรือแต่ละปี โดยไม่มีคุณค่าสาระอะไรเกิดขึ้นมาเลย ชีวิตนี้ก็ถือว่าสูญเปล่า และก็ร่วงไปแต่เปล่า แต่ก็อย่าได้เข้าใจว่าการเวลาได้ฉุดคร่าชีวิตเราไปอย่างสูญเปล่าเท่านั้น มันยังนำชรามรณะ คือความแก่และความตายคลืบคลานเข้ามาหาเราด้วย ดังที่มีเรื่องราวปรากฏอยู่ในเตมิยชาดก ตอนที่พระเจ้ากาสิกราช ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพบเตมิยราชฤาษี ที่เป็นพระราชรถของพระองค์ เสด็จออกผนวชขณะที่พระชนมายุเพียง สิบหก พรรษาเท่านั้น ได้ถามพระเตมีราชฤาษีว่า พระลูกรัก สัตว์โลกถูกอะไรครอบงำเอาไว้ ถูกอะไรห่อหุ้มเอาไว้ อะไรชื่อว่าสิ่งที่หาสาระประโยชน์ไม่ได้ที่กำลังเป็นไปอยู่ โยมพ่อถามแล้วขอพระลูกรักจงตอบเถิด พระเตมีราชฤาษี ได้ถวายวิสัชนาแก่พระชนกนาถว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร สัตว์โลกถูกความตายครอบงำเอาไว้ ถูกความแก่ชราห่อหุ้มเอาไว้ เวลาที่ล่วงผ่านไปผ่านไป คือสิ่งที่หาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้กำลังเป็นไปอยู่ ขอถวายพระพรให้มหาบพิตรทรงทราบอย่างนี้ว่า เมื่อกลุ่มด้ายที่เขาถักทออยู่ นายช่างหูกถักทอไปได้เท่าไหร่ ส่วนที่จะต้องทอก็เหลือลงน้อยเท่านั้นฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้วก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม่น้ำเต็มฝั่ง ย่อมไม่ไหลขึ้นไปสู่ที่สูงฉันใด อายุของมนุษย์ก็ไม่อาจหวนกลับมาเป็นเด็กเป็นหนุ่มสาวได้อีกฉันนั้น แม่น้ำเต็มฝั่ง ย่อมไหลพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ที่ริมฝั่งให้โค่นล้มฉันใด ชราและมรณะ ก็พัดพาเอาสัตว์ทั้งหลาย ให้ไปล้มตายฉันนั้น เราล้วนถูกความตายหมายคลุมครอบ ไม่อาจลอบลักหลบ หลีกเร้นหนี แก่ชรามาตอกย้ำเข้าย่ำยี ทุกนาทีค่อยเปลี่ยนกลายสลายไป เมื่อกลุ่มได้ถูกถักทอก็พอรู้ ส่วนเหลืออยู่นั่นมองเห็นเป็นไฉน ค่อยลดน้อยถอยลงเร็วทันใด ไม่เท่าไรมรณาคล้าชีวี สายนาทีเต็มรอบตามขอบฝั่ง จะให้หลั่งไหลขึ้นไป มิใช่ที่ เหมือนอายุมนุษย์หยุดไม่มี จะสาวสีหนุ่มใสหาไม่เลย สายนาทีเต็มรอบตามขอบฝั่ง ย่อมฉุดรั้งหมู่ไม้ไปเห็นไหมเอ่ย แก่ชราช่างเฉียบอย่าเปรียบเปลย ไม่ชาเฉยเข้าฉุดรั้ง พังพินตาย เวลาที่ล่วงผ่านไปผ่านไป มิได้หมายความว่ามันจะล่วงผ่านไป โดยเฉยๆ มันยังมอบ ชราและมรณะให้แก่เราด้วย ดังนั้น เราคงจะไม่ปล่อยให้กาลเวลากลืนกินเราแต่เพียงถ่ายเดียว เราจะต้องรู้จักกลืนกินเวลานั้นด้วย คือรู้จักบริหารเวลา รู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ เพราะอย่าลืมว่าหากเราปล่อยให้ เวลาล่วงไปล่วงไป นอกจากมันจะกลืนกินเราแล้ว ก็ยังมอบแก่ชราให้แก่เราด้วย เมื่อเราเห็นว่าสังขารจะมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราก็คงจะไม่ปล่อยให้เสื่อมไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นตลอดไป ควรที่จะมาตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ทุกขณะเวลา ประกอบไปด้วยสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ คือมาทำกุศลคุณงามความดี เพิ่มพูนบารมีให้แก่ตนเอง และยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราเห็นว่า ชีวิตของเรายังตกอยู่ในห้วงของความแก่และความตายอยู่เช่นนี้ ก็ควรที่จะได้มาทำความเพียรเพื่อออกไปจากความแก่และความตาย กระทั่งบรรลุถึงเป้าหมายของมรรคผลนิพพานสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง ดังนั้นในช่วงสุดท้ายนี้ อาตมาภาพ จึงอยากจะให้ท่านสาธุชนที่มาเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ เกิดความสมนัตเบิกบานใจ จึงได้แต่งบทกวีที่กล่าวให้ฟังในเบื้องต้น และจะขอร่ายเป็นทำนองเพื่อให้ได้รับฟัง เกิดความสมนัตเบิกบานใจนั่นเอง ปีใหม่มาปีเก่าสิ้นสวัสดี โสมนัสสุขเกษมศรี สว่างเรือง พิพัฒนมงคลมี ทุกเมื่อ โทมนัสทุกข์จงเปลือง ปลดไว้ ปล่อยวาง สว่างแสงสาดส่องลาไตรรัตน์ เหล่ากิเลสถูกสลัด ร่วงแล้ว ขอทุกท่านมั่นมนัส แน่วแน่ เดินสู่มรรคผ่องแผ้ว ทุกพ้นเรื่อง พาน ขอเจริญพร ขอความสุขสวัสดีตลอดปีใหม่นี้ จงมีแก่ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ